Tom Ford สร้างแบรนด์น้ำหอมจากศูนย์เป็น สองหมื่น ล้านบาทภายในเวลา สิบ ปี เขาทำได้ยังไง ไปฟังกันค่ะ Tom Ford คือนักออกแบบแฟชั่นระดับตำนาน เคยทำงานให้กุชชี่และอิฟแซงโลรอง แต่ในปี สองพันห้า เขาตัดสินใจออกมาเสี่ยงทำน้ำหอมแบรนด์ตัวเอง สิ่งแรกที่เขาทำก็คือ ใช้วัตถุดิบที่แพงที่สุดในโลก ยกตัวอย่าง Black Orchid น้ำหอมรุ่นแรกใช้ไม้หอมอูดราคากิโลกรัมละ หนึ่ง ล้านบาท รากไอริสที่ต้องใช้เวลาปลูก หก ปี ราคากิโลกรัมละ สาม ล้านบาท และจัสมินราคากิโลกรัมละ ห้าแสน บาท ที่ต้องให้คนเก็บดอกด้วยมือ แปด ล้านดอก กลิ่นถึงจะออกมาหรูหราสุดๆ กลยุทธ์ที่ สอง ก็คือ เขาจะวางขายแค่ในร้านหรูเท่านั้นไม่วางขายทั่วไปทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษ แถมในการโฆษณาน้ำหอมแค่กลิ่นเดียว เขาก็ใช้งบไปถึง เจ็ดร้อย ล้านบาท และที่สำคัญ เขาตั้งราคาแพงกว่าคู่แข่ง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่กลับขายดีระเบิด เพราะลูกค้าซื้อไม่ใช่แค่น้ำหอม แต่ซื้อความหรูหราและความมั่นใจไปด้วย เช่น Tobacco Vanille ราคา หนึ่งหมื่น บาท ติดทน สิบสอง ชั่วโมง หรือ Oud Wood ที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักกลิ่นอูดเป็นครั้งแรก ผลลัพธ์ก็คือ ภายใน สิบ ปี แบรนด์ Tom Ford มีมูลค่า สองหมื่น ล้านบาท กลายเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ขายดีที่สุดในโลก นี่คือความสำเร็จที่มาจากการกล้าเสี่ยง ใช้ของดีที่สุด และเข้าใจลูกค้าของตัวเอง ถ้าชอบเรื่องน้ำหอมแบบนี้ กดติดตามแพมเล่าเรื่องด้วยนะคะ จะมาเล่าเรื่องน้ำหอมดีๆให้ฟังอีก